สวัสดีครับผมสวัสดีทุกทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ของผมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกันกับผมโกกากปอเปาเซียนนะครับวันนี้กับฟุตบอลเต็งเน้นๆหนึ่งตัวประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผม ขออนุญาตนำพาทุกๆท่านไปดูนะครับฟุตบอลเต็งหนึ่งตัวที่จะจัดให้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับไปดูฟุตบอล ยูโรนะครับรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบ นะครับคู่ระหว่างเซอร์เบียนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของสกอตแลนด์นะครับ คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลานะครับ ทำการแข่งขันกันในเวลา ตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับตามเวลาบ้านเราเลยนะครับอาจจะแข่งขันกันดึกสักนิดนึงสำหรับคู่นี้นะครับ เรามาดูสถิติการพบเจอกันมาหน่อยแล้วกันนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาสองครั้งนะครับล่าสุดเป็นฝ่ายของเซอร์เบียที่เอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบสามนู่นเลยนะครับก็ถือว่า เเจอกันมาค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับผมแล้วก็เสมอกันมาหนึ่งครั้งนะครับย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับผม สำหรับ ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าทั้งสองทีมก็ เรียกว่ามีนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเพียบเลยนะครับผมนะเรามาดูสถิติของเจ้าบ้านอย่างเซอร์เบียกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับเซอร์เบียรวมทุกรายการที่ผ่านมานะครับผมยังไม่เคยชนะเลยนะครับสำหรับเซอร์เบียนะครับ ทำได้แค่ เสมอไปสามนัดนะครับแล้วก็แพ้ไปสองนะครับล่าสุดเสมอกับตุรกีไปสองประตูต่อสองนะครับผมแล้วก็แพ้ให้กับฮังการีนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับเสมอกับนอร์เวย์ หนึ่งหนึ่ง นะครับเสมอกับตุรกี ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แพ้ให้กับรัสเซียสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนผลงานในบ้านของเซอร์เบียนะครับผม ห้านัดหลังสุดของเซอร์เบียนะครับถือว่าทำผลงานในบ้านค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเป็นการเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดสองนัดนะครับผมเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับล่าสุดเนี่ยพลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับฮังการีนะครับในบ้านของตัวเองศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับเสมอกับตุรกี ศูนย์ศูนย์ นะครับเสมอกับยูเครน สองสอง นะครับผมแล้วก็เอาชนะลักเซมเบิร์ก สามสอง เอาชนะปารากวัย หนึ่งศูนย์ นะครับก็ถือว่าเป็นสถิติที่พอรับได้ในบ้านของเซอร์เบียค่ำคืนนี้ครับ เรามาดูทางฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างแล้วกันนะครับห้านัดหลังสุดของสกอตแลนด์นะครับผม สกอตแลนด์ยังไม่แพ้กันเลยนะครับรวมทุกรายการที่ผ่านมานะครับผมเอาชนะทั้งหมดได้สามนัดเสมอสองนะครับล่าสุดเนี่ยเจอกับเช็กรีพับลิกนะครับเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมชนะสโลวาเกีย หนึ่งศูนย์ นะครับเสมอกับอิสราเอล ศูนย์ศูนย์ นะครับชนะ เช็กรีพับลิกนะครับในเกมไปเยือน สองหนึ่ง นะครับผมเรียกว่าทั้งไปทั้งกลับเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เสมอกับอิสราเอลมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งผลงานค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทีเดียวนะสำหรับสกอตแลนด์นะครับ สำหรับเกมไปเยือนก็ถือว่าไม่ถือว่าเลวนะครับผมสำหรับสกอตแลนด์นะครับเป็นการเก็บชัยชนะทั้งหมดได้สามนัดนะครับเก็บได้เก้าแต้มนะครับแพ้ไปสองนะครับล่าสุดเอาชนะเช็กมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับชนะไซปรัสมา สองหนึ่ง นะครับแพ้ให้กับรัสเซีย สี่ศูนย์ นะครับแพ้เบลเยียม สามศูนย์ แล้วก็เอาชนะซานมาริโนศูนย์ อ่า สองประตูต่อศูนย์นะครับผมก็ถือว่าเกมไปเยือนของสกอตแลนด์เนี่ยถ้าเทียบจากเกมในบ้านของเซอร์เบียแล้วเนี่ย สถิติค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับถือว่าค่ำคืนนี้เนี่ย สกอตแลนด์มาเยือนนะครับผมถือว่าเจองานหนักพอสมควรนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับตอนนี้สกอตแลนด์เนี่ยรั้งอันดับที่ สี่สิบห้า อยู่นะครับผมแล้วก็เซอร์เบียเนี่ยอยู่อันดับที่ สามสิบ นะครับผมของอ่า ranking นะครับผมระดับ ranking นะครับ ค่ำคืนนี้เนี่ย ถือว่าสกอตแลนด์เนี่ยเกมไปเยือนเนี่ยเพิ่งเอาชนะมาล่าสุดสองนัดเนี่ยก็ถือว่าเรียกขวัญและก็กำลังใจนะครับผม ของทีมมาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะโกยังมองว่าค่ำคืนนี้เนี่ย เซอร์เบียถึงแม้ว่าฟอร์มช่วงหลังเนี่ยรวมทุกรายการที่ผ่านมาจะไม่ค่อยดีแต่ว่าเกมในบ้านเขาน่าสนใจมากนะครับผมถึงแม้ว่า อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะฟอร์มช่วงหลังในเกมศึกยูฟ่าเนี่ย จะทำผลงานยังไม่ค่อยน่าประทับใจนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมในบ้านของเซอร์เบียเนี่ยคิดว่าดูแข็งแกร่งกว่าอยู่พอสมควรนะครับโกเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยเซอร์เบียน่าจะลุ้นเก็บแต้มในบ้านของตัวเองไปได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้เป็นฝ่ายของเซอร์เบียที่เปิด rate ราคามาต่อที่นะครับผม ครึ่งควบลูกนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้สถิติของ เซอร์เบียนะครับล่าสุดที่เล่นในบ้านของตัวเองเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าจะแพ้ให้ให้กับฮังการีมานะครับก็ถือว่ายังพอน่าลุ้นอยู่นะครับในเรื่องของศักยภาพแล้วก็โมเมนตัมต่างๆของเซอร์เบียนะครับวันนี้โกวางให้ไปอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างเซอร์เบียแล้วกันนะครับวันนี้อย่างน้อยๆเนี่ยขอสองลูกนะครับเพื่อเรียกกำลังใจแล้วก็เรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาให้ได้นะสำหรับเซอร์เบียนะครับผมนะใครที่ชื่นชอบก็ตามกันได้นะครับไม่ชอบก็สวนกันมานะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเสียบใต้คาน Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญนะครับผมใครที่สนใจสมัครนะครับผมโกจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับผมตอนนี้ไม่มีขั้นต่ำนะครับ วันนี้โกต้องลาไปก่อนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้ สวัสดีครับ